โอเค ขอเริ่มคลิปใหม่แล้วกัน <laughs> ยังไม่ได้สาธิตจักรยานเลย ไม้มันสั่น นี่ผมปรับสมดุลของไม้กันสั่นใหม่ อันนี้เกียร์ 1 เกียร์ 2 เกียร์ 3 เกียร์ 4 เกียร์ 5 อันนี้เขาจะ 1 3 5 7 นะ โอเค ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้มันก็อยู่ประมาณเกียร์ 6 ไม้กันสั่นเรามันก็โบราณเก่ากึกกึกเก่าละ โอ้ อึ๊บ ปั่นกลับ แล้วก็ผมว่าจะปั่นรอบทะเลสาบสักหน่อยนึง โอ้ มันน่าจะเกี่ยวกับการที่ผม มันเงย มันต้องเงยขึ้นไปอีก มันก็พยายามปรับสมดุลของมันอยู่นะ โอ้ย ไม่ได้ แสดงว่าไม่ได้ อย่างนี้ต้อง โอเค เดี๋ยวนะ อันนี้ผมแค่ทดลองดูเฉยๆ แสดงว่าการที่ใช้ไม้กันสั่นแล้วก็มาเสียบสมาร์ทโฟนตัวนี้จริงๆมันน่าจะใช้ได้แหละเพียงแต่ว่าไม้กันสั่นของเราที่ใช้อยู่เนี่ย มันเก่า มันก็น่าจะเขาเรียกว่าประสิทธิภาพการใช้งานมันเนี่ย มันไม่ค่อยดีละ มันกระดุกกระดิกตลอดเลยเห็นไหมฮะ โอ้ ไม่ไหวละ โอเค ขอยุติก่อนครับ สวัสดีครับ